สวัสดีครับเด็กๆสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องเมาส์กัน เด็กๆรู้ไหมครับ ว่าเมาส์เป็นแบบไหน มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง งั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะครับ ไปกันเลย
การจับเมาส์ ให้เราชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นมา แล้ววางนิ้วชี้ที่ปุ่มซ้าย และวางนิ้วกลางไว้ที่ปุ่มขวาของเมาส์ ส่วนนิ้วอื่นๆ ประคองเมาส์ไว้ในอุ้งมือ การเลื่อนเมาส์ คือการจับเมาส์เลื่อนไปในทิศทางต่างๆ สังเกตลูกศรสีขาวบนจอภาพจะเลื่อนตาม การคลิกเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์หนึ่งครั้ง การดับเบิลคลิกเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์สองครั้งติดติดกัน เพื่อใช้เปิดโปรแกรม การลากเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ค้างไว้ เพื่อลากวัตถุไปตำแหน่งใหม่ แล้วปล่อยเมาส์